ค่ะทุกคนมื้อนี้ Khawtom สิมาสอนวิธีอุ่นข้าวเหนียวเด้อค่ะ ทุกคนค่ะ ขั้นตอนแรกก็จุดไฟก่อนเลยเด้อค่ะ พอเฮาจุดไฟแล้วเด้อค่ะเฮาก็สิอ่อยไฟเด้อค่ะเฮาก็เอาอันฟืนน้อยนี่น้อยนี่เนาะค่ะ ไปอ่อยโลดอ่อยเลยเฮาก็อ่อยไฟแล้วเด้อค่ะ ไฟเฮาก็ลุกบึ้มๆจังซี่เลยเด้อค่ะ ทุกคน ต่อไปเฮาก็เอาน้ำใส่หม้อโลเด้อค่ะบัดทีนี้ไปเอาน้ำใส่หม้อโลกันเด้อค่ะท่านผู้ชมฮอดแล้วเพื่อสิฮอดอือน้ำเด้อค่ะนี่บ่แม่นอย่างอื่น ใส่ลงไปสองเอ้ยขานครึ่งก็ได้แล้วแล้วค่ะทุกคน เอาไปข้างค่ะบัดทีนี้อ่าเฮาเอาอันหม้อโลมาแล้วเฮาก็ค้างโลดเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่ต้องรอให้ไฟลุก เที่ยงแล้วบัดทีนี้ไปเฮาไปจกข้าวเย็นบัดทีนี้ต่อไปเป็นขั้นตอนจกข้าวเย็นเด้อค่ะ ทุกคนเฮาก็จกตอนน้อยๆจั่งซี้เนาะไปไปอันส้มตอนต่อไปได้ ทุกคนคะข้าวต้มก็ได้จกแล้วนะคะบัดทีนี้เฮาก็สิเอาหวดนึ่งข้าวนะคะ ไปตบน้ำเด้อค่ะ ไปกันเลยค่ะ ทุกคนคะหวดข้าวต้มก็สิเป็นแบบนี้เด้อค่ะ เอาไปตบน้ำก่อนเด้อค่ะ เด้อวิธีการตบน้ำเด้อค่ะเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้ไปก่อนนั่นๆๆลมจ่อยบัดทีนี้มีมือเดียวกันจั่งซี้ล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยสาดเข้าไปค่ะพี่น้อง โอ๊ย คือเมื่อยแท้เนาะบ่มีตากล้อง เอามาช่วยอะไรไก่เออซุมนี้อ่ะเปียกเปียกก็เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ เปียกเบิดแล้วเด้อค่ะวันนี้เฮาก็สิเอาไปใส่หม้อนึ่งนะคะอุ้ยมันคือบ่สะเด็ดน้ำเนาะบัดทีนี้เนาะนี่เด้อค่ะ ทุกคนค่ะเฮาก็เอาหม้อเอาเอาหวดดึงข้าวมาวางเลยเด้อค่ะเฮาสิเอาข้าวมาใส่เด้อบัดทีนี้ทุกคนอันนี้ก็คือข้าวของข้าวต้มเด้อค่ะข้าวต้มสิเอาไปอุ่นเด้อบัดทีนี้เอาเทลงไปค่ะทุกคน เทลงไปค่ะ ทุกคนค่ะ เทเลยค่ะ เท โอ้ยเป็นหวัดได้เดี๋ยวนี้อ่าอ่าแล้วเด้อค่ะวันนี้ก็เอาฝาปิดเด้อค่ะ ทุกคน ปิดแล้วนะคะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ เอาไฟข่อยคือบ่มีบัดทีนี้อ่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่ทนฟังเสียงอันน่ารำคาญของข้าวต้มเด้อค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ให้ข้าวต้มเพื่อเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ โอ้ยอย่าลืมแชร์เด้อล่ะ